สวัสดีครับพวกเราอย่าเพิ่งเบื่อผมนะผมขออีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้จะเกี่ยวกับเรื่องแปดคำถามที่พบบ่อยที่เป็นข้อขัดแย้ง ถ้าพวกเราสามารถตอบคำถาม เหล่านี้ได้อย่างชัดเจนและเปิดใจลูกค้าได้ เชื่อมั่นแน่นอนครับว่า โอกาสในการขายเป็นของเราแน่นอน มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง จาตันคือใครพี่ไม่รู้จักพี่ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ เอส ซี จี เครือซีเมนต์ไทยคือลูกค้าหลักของเรามากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ เราผลิต โอ อี เอ็ม หรือว่ารับจ้างผลิตให้เขามาจนถึงปัจจุบัน จาตันเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ผลิตสินค้ากลุ่มระบบความปลอดภัย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในอดีตเราเน้นส่งออกต่างประเทศ แล้วก็ผลิตแบรนด์ โอ อี เอ็ม ให้กับลูกค้าครับ เราเพิ่งนำแบรนด์จาตันมาทำตลาดในประเทศช่วง หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมานี้เองครับ คุณมาม่า ชื่ออาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่สินค้าและคุณภาพเราเป็นเจ้าแรกๆในวงการแน่นอนครับ ผมอยากให้พวกเราเน้นย้ำ เอส ซี จี เครือซีเมนต์ไทยเป็นบรรทัดแรก และหลังจากนั้นค่อยบอกว่าประวัติที่มาของเราเป็นยังไง และอย่าลืมเรียกชื่อลูกค้าคุณมาม่าบ่อยๆนะครับ ข้อที่สองครับ เฮ้ยจาตันทำหลายอย่างมากเลยตกลงน้องเน้นอะไรเป็นหลักเนี่ย คุณมาม่าครับ เราเริ่มต้นด้วยสินค้ากลุ่มระบบความปลอดภัยพื้นฐาน เช่น ระบบกุญแจ แต่ปัจจุบันเราขยายกลุ่มสินค้ามาครอบคลุมระบบความปลอดภัยอัจฉริยะสำหรับบ้านและอาคารทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ smart home ระบบกล้องวงจรปิด ระบบตรวจจับโลหะแบบอุโมงค์เดินผ่าน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราสามารถ support ลูกค้าได้ทั้งหมดทั้งการติดตั้ง การรับประกันหลังการขาย ลูกค้ามั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ข้อที่สาม เฮ้ย พี่มีสินค้าแบรนด์อื่นขายอยู่แล้ว เนี่ยสต็อกหลังร้านพี่เต็มไปหมดเลย พี่ยังไม่อยากเพิ่มแบรนด์ตอนนี้ว่ะน้อง เหรียญมีสองด้านเสมอนะครับพี่ แบรนด์หลักที่พี่ใช้อยู่อาจจะมีข้อดีหลายด้าน แต่มีข้อที่น่ากังวลก็คือ ร้านค้าของพี่ก็เหมือนร้านค้าข้างๆ เหมือนร้านค้าตรงข้าม ที่มีขายแบรนด์เดียวกับที่พี่ขายอยู่แล้ว เพราะเขาคือแบรนด์หลัก แน่นอนนะครับ ลูกค้าก็สามารถมาเทียบราคาได้ง่าย และทำให้ร้านค้ากำไรน้อยลงด้วย ถ้าเกิดว่าพี่เป็นผู้รับเหมาเป็นผู้ติดตั้ง ลูกค้าก็สามารถเทียบราคาสินค้าได้ง่าย อาจจะไปซื้อของเอง แล้วก็มาจ้างค่าแรงพี่อย่างเดียว แต่วันนี้ถ้าเกิดพี่ใช้จาตัน เราไม่ได้แพร่หลายก็จริง แต่ข้อดีของเราคือ ลูกค้าสามารถทำกำไรจากสินค้าของเราได้ง่าย เพราะไม่มีคู่แข่งเยอะ อันนี้สำคัญกับพี่ๆมากๆเลยนะครับ ข้อสี่ สถานการณ์โควิดลูกค้าเงียบพี่ยังไม่อยากสต็อกตอนนี้ ยิ่งเงียบยิ่งต้องสต็อกครับคุณพี่ แต่ไม่ใช่สินค้าทุกประเภทที่ควรสต็อกนะครับ พี่ควรสต็อกสินค้าที่ราคาต่ำกว่าทุน เช่นอย่างแคมเปญตอนนี้นะครับเราจัดให้ลูกค้าเฉพาะ วี ไอ พี ที่เรียนเชิญเท่านั้น และตอนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสต็อกสินค้าเราเริ่มลดลงไปเกินกว่าครึ่งแล้วด้วยนะครับเราไม่อยากให้พี่พลาดโอกาสครับ เพราะถ้าเกิดสถานการณ์โควิดจบลูกค้ากลับมาเป็นปกติเนี่ย พี่เองก็จะได้มีสินค้าต้นทุนที่ต่ำกว่าคนอื่นนะครับ เอ้ยพี่ไม่มั่นใจแบรนด์เธออ่ะพี่ไม่เคยใช้ไม่เคยไม่เคยสั่งพี่ไม่เอาอ่ะ ไม่ลองไม่รู้นะครับพี่ เหมือนเพลงของคุณโดมปกรณ์ลำ หากเธอไม่ทิ้ง ฉันคงไม่เจอ หากยังรักเธอ ฉันคงไม่เจอเขา เข้าใจลูกค้ามากๆครับ แต่พี่ครับ ลองจาตันสักครั้ง หนึ่งชิ้นก็ยังดีครับเราไม่มีขั้นต่ำ ถ้าพี่ใช้ หนึ่งชิ้นแล้วมั่นใจมากๆครับ ว่าต้องกลับมาสั่งเราแน่นอน อ้อแน่นอนนะครับว่าเงื่อนไขพิเศษนี้เนี่ยหมดแล้วหมดเลย พี่ๆต้องรีบนิดนึงนะครับ สิ่งสำคัญในเคสนี้นะครับพวกเราเราอยากให้ลูกค้าได้ลองแบรนด์จาตัน ลองเปลี่ยนมุมมองลองออกนอก comfort zone ของตัวเองจากแบรนด์เดิมๆที่เขาเคยขายอยู่ เราอาจจะมีบางอย่าง ที่เขายังไม่เคยได้สัมผัส ข้อหกครับ ไม่อยากโอนเงินสดอ่ะพี่ขอเครดิตสามสิบ หกสิบ เก้าสิบวันแล้วกัน เครดิตให้ได้แน่นอนครับพี่ แต่ต้องผ่านกระบวนการเปิดหน้าบัญชีซึ่งใช้เวลาพอสมควรและที่สำคัญ ถ้าจ่ายเป็นเครดิตเนี่ย จะไม่สามารถเข้าร่วมแคมเปญไทยช่วยไทยต้านภัยโควิดรอบนี้ได้นะครับ เพราะรอบนี้เราให้เป็นเงินสดเท่านั้น เมื่อลูกค้าแอด ไลน์ โอ เอ แอท จาตันกรุ๊ป มา ซึ่งส่วนลดเงินสดอันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มแน่นอนและคุ้มกว่าเอาเงินไปนอนนิ่ง สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน หรือเอาไปฝากแบงค์แน่นอนเลยครับ ข้อเจ็ด รับประกันสินค้าเป็นยังไงเนี่ยพี่สนใจแล้วแต่ว่าสินค้าลดราคาต่ำกว่าทุนแบบนี้ เป็นห่วงนิดหน่อย สินค้าทุกกลุ่มของจาตันครับเรารับประกันคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ตามเกณฑ์มาตรฐานหนึ่งปีหรือตลอดอายุการใช้งานสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการผิดพลาดจากการผลิตของโรงงานนะครับ แต่ยกเว้นสินค้ากลุ่ม clearance ที่ขายตามสภาพไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืน แต่ถ้าเกิดว่าคุณพี่สนใจสินค้ากลุ่มนี้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราหารือกับทางทีมบริหารให้ได้ครับ ว่าเราอาจจะปรับเงื่อนไขรายละเอียดแบบไหนยังไงได้บ้าง อ๋อและที่สำคัญนะครับ เรามี service หลังการขายที่ ไลน์ Official at Jatan Service บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้ลูกค้าสามารถอุ่นใจเรื่องนี้ได้เลยครับ ข้อสุดท้ายข้อ แปด ครับ พี่ไม่ได้เจอหน้าเซลล์อ่ะ พี่ไม่ไว้ใจหรอก พี่ต้องเห็นหน้าก่อน โทรมาคุยแบบเนี้ย มิจฉาชีพต้มตุ๋นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อ นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่เราอยากให้คุณมาม่า add Line Official at Jatan Group ของเรา ห้องนี้คือห้องหลักของบริษัทที่มีทีม audit อยู่ด้วย และทุกบทสนทนาจะถูกตรวจสอบจากบริษัทแม่ครับ และการขายเราให้โอนเงินเข้าบริษัทมีหลักฐานการโอนเงินชัดเจนเท่านั้น และเราขาย แวต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เปิดบิล แวต ในระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทของเราจาตัน เราตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่พระรามสาม อาคาร Wing Jungkankul บนพื้นที่หนึ่งไร่ของเราเอง โรงงานอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมพื้นที่ สามสิบ ไร่ของเราเอง เชื่อถือมั่นใจได้แน่นอนครับ และถ้าเกิดว่าคุณมาม่ายังไม่มั่นใจ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ มาเยี่ยมชมออฟฟิศของเราที่ตึก Wing Jungkankul พระรามสาม หรือว่าถ้าเกิดอยากเยี่ยมชมโรงงาน แจ้งทำนัดหมายเข้ามาได้เลยครับ เรายินดีมากๆเลยนะครับ จบแล้วครับ แปด ข้อคำถามที่พบบ่อย ถ้าเกิดพวกเราลองอ่านลองท่องให้เข้าปากไว้ แล้วเวลาที่ลูกค้ามีประเด็นเหล่านี้ เราสามารถโต้ตอบ พูดคุยให้ลูกค้าเขาเข้าใจ สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ได้จริงๆ ผมเชื่อครับว่าลูกค้าเปิดใจให้เรา เพราะเราอยู่ในวงการนี้มา สี่สิบ กว่าปีแล้ว และเราส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าเสมอ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆครับ